ดวงจันทร์ พรมตาค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็อดีตเคยทำงานประจำเหมือนกันค่ะทำมาหลายอาชีพเป็นวิศวกรด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สถาบันอาชีวศึกษานะคะแล้วก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวอีกเปิดบริษัท เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำธุรกิจทุกอย่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์คือเราทำงานมาหลายอย่างก็ด้วยความต้องการที่อยากรวยเหมือนกับใครๆหลายๆท่านเป็นเช่นกันค่ะแล้วบุคคลที่นำพาโอกาสที่ดีที่สุดนี้เข้ามาสู่ชีวิตครอบครัวของเราวันนี้เป็นวิถีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมากๆก็อยากให้ทุกท่านปรบมือดังๆให้กับคุณณรงค์ศักดิ์และคุณกัลยาบุญศรีดังๆเลยค่ะ คนเราเกิดมาจะรวยหรือจะจนมันไม่สำคัญจริงไหมคะ เพราะว่ามันเลือกเกิดไม่ได้แค่ได้เกิดเป็นคนก็บุญแล้วดิฉันคิดแค่นี้นะแต่สิ่งที่สำคัญปรบมือได้ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญมันอยู่ที่ว่าหลังจากเกิดมาแล้วมันจะมีสักโอกาสไหมที่เรามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างที่เขาเรียกว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้แรงปรารถนาที่แท้จริงมันทำให้รู้สึกว่าปรบมือได้ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามีแรงที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนวันนี้ก็เช่นกัน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาโอกาสดีๆในการที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคุณมาวันนี้คุณมาถูกที่ถูกทางแล้วก็อยู่ถูกห้องโอกาสนี้มันจะให้คุณได้เพราะว่าโอกาสนี้เขาเรียกว่าโอกาสเหนือสามัญ โอกาสที่มันเหนือสามัญ วันนี้คุณไม่ต้องอ่านลายมืออันนี้คือลายมือของวิศวกร มันคือลายแทงขุมทรัพย์ของใครหลายๆท่านฟังเสียงเอานะคะโอกาสที่มันเหนือสามัญทำไมดิฉันถึงบอกว่าโอกาสนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นสิ่งที่เหนือสามัญมากๆเพราะว่าโอกาสนี้สิ่งที่เขาจะให้เรานั่นก็คือเงิน หลายคนถามว่าทำอะไรก็ได้เงินดิฉันไม่เถียงค่ะขอให้ทำงานได้เงินหมดนั่นแหละ ขนาดขอทานยังได้เงินจริงไหมคะจริงๆนะไปทำอะไรก็ได้เงินหมดดิฉันเป็นวิศวกรได้เงินไม่ได้ได้เยอะด้วยเดือนหนึ่งแสนอัพทุกๆเดือนขนาดนั้นเลยค่ะวันที่ upline ไปเปิดโอกาสนี้ให้ดิฉันฟังบอกว่าโครงการนี้นะมันจะทำให้เรามีรายได้เดือนละเป็นแสนใช้เวลาไม่เกิน2 ปีดิฉันหันขวับมาฟังแล้วก็บอกว่าเงินแสนเดียวต่อเดือนต้องรออีก2 ปีเลยเหรอในเมื่อทุกวันนี้ทำมันก็ได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ upline ท่านตอบมา ท่านบอกว่าสิ่งที่ดิฉันทำอยู่ทุกวันเนี้ยหยุดทำแล้วมันยังได้เงินอยู่ไหมนี่คือคำพูดที่นำพาดิฉันเข้าสู่ธุรกิจนี้ปรบมือดังๆให้กับคำพูดนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานหนักแค่ไหนได้เงินทองมาเยอะแยะมากมายแค่ไหนแต่ถ้าเงินจำนวนนั้นคุณไม่ทำงานแล้วมันไม่ได้มันไม่มีความหมายอะไรเลยเพราะสังขารมันไม่เที่ยงไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะทำงานไม่ได้หยุดทำงานทั้งที่จำเป็นต้องหยุดหรือไม่อยากหยุดแต่มันก็ต้องหยุดหรืออยากหยุดเองก็แล้วแต่แต่เงินที่นี่มันมีความหมายมากมายมหาศาลเพราะว่ามันเป็นเงินที่ infinity ไม่มี limit นี่คือสิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆอยากได้เท่าไหร่ก็เอาเงินข้างนอกมีเพดานใช่ไหมคะมีเพดานขึ้นอยู่กับแรงขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ที่นี่คุณอยากได้เท่าไหร่คุณทำเอาตำแหน่ง Gold Star ปกติก็คือรายได้ตาม vital sign 300,000 บาทต่อเดือนแต่ดิฉันทำ 500,000 บาท CEO ท่านก็จ่ายปรบมือดังๆเลยค่ะ นี่คือเงินที่ยอดเยี่ยมมากๆและที่สำคัญที่สุดเงินที่นี่เมื่อเราทำไปสักระยะหนึ่งธุรกิจมันเติบโตปล่อยมือได้ผ่อนแรงวางมือได้ต่อให้เราหยุดทำเงินมันยังหลั่งไหลเข้ามาเขาเรียกว่ากระแสเงินสด มันแตกต่างจากเม็ดเงินที่เราต้องไปทำเท่านั้นถึงจะได้เงินเข้ามานี่แหละค่ะคือคุณค่าของเงินที่มากมายมหาศาลดิฉันมองเห็นตรงจุดนี้ใครฉลาดหาเงินคนนั้นแหละคือคนที่เขาเรียกว่าเห็นความสำคัญของชีวิต ก็จะได้เงินที่มากมายมหาศาลเข้ามาในกระเป๋าและอีกอย่างหนึ่งที่โอกาสนี้ให้นอกเหนือจากเงินแล้วเขาจะให้เวลาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแต่ใครหลายๆคนมองข้าม ดิฉันเคยเป็นคนหนึ่งที่เอาเวลาจำนวนมากมายมาแลกกับเงินเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั้งวันทั้งคืนไปออกสายงานรับจ้างเดินระบบแลนวางระบบ network หนุนปีนอยู่ตามข้างบนเพดานหน่อยยังกระจิ้งจกตุ๊กแกดิฉันทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างสามีก็เหมือนกันไม่อยู่บ้านเพราะอะไรถ้าอยู่บ้านก็เมียก็นั่งอยู่หน้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์อยู่ไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ไปออกราชการชายแดนเป็นรบพิเศษอยู่ภาคใต้สุดยอดไหมคะ สุดยอด เราทำทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินต่อให้เอาเวลาทั้งชีวิตมาแลกเราก็ยอมใครหลายๆคนเป็นเช่นนี้ยุ่งยุ่งไม่มีเวลายุ่งก็เพราะว่าเอาเวลาไปหาเงินนี่คือสัจธรรมของโลกใบนี้ถ้าคุณได้อย่างคุณก็ต้องเสียอย่างอยากได้เงินก็ต้องเอาเวลาไปแลกอยากได้เวลาก็ต้องยอมที่จะเสียเงินไม่ต้องทำมาหากินอะไรนอนพันกันเป็นงูเขียวอยู่ที่บ้านอย่างนี้โอเคไหมคะ ได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่าง นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความจริงเพราะฉะนั้นที่นี่เขาจะให้เงินคุณมากมายมหาศาลรวมทั้งให้เวลาในการใช้ชีวิตดิฉันชอบตรงนี้มีทั้งเงินมีทั้งเวลาเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่างานเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวมันช่วยกันทำหลายๆคนเอาเวลาของใครหลายๆคนมาช่วยกันทำกฎของการกระจายเวลาทำไปสักระยะหนึ่งปี2ปีหรือ5ปีก็แล้วแต่ตามโครงการของเขาหลังจากนั้นคุณจะไปนอนอยู่ที่ไหนก็ได้คุณจะไปพักผ่อนอยู่ซีกโลกไหนเงินมันก็ยังหลั่งไหลเข้ามาเป็นกระแสเงินสดยอดเยี่ยมไหมคะ นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันแถมมาแต่เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดๆนั่นก็คือสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดี สิ่งนี้สำคัญอันดับหนึ่ง ใครหลายคนมองไม่เห็นคุณค่าของมัน หลายคนไม่เคยมองสุขภาพมันจะย่ำแย่แค่ไหนไม่เคยสนใจ คิดซะว่าสังขารเราเกิดมาเราไม่ได้ซื้อมาเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่ได้จ่ายเงินพ่อแม่เราก็เลยไม่เห็นคุณค่าของสุขภาพไปทำงานทุกๆวันจนกระทั่งถึง60ปีสุขภาพร่างกาย ย่ำแย่ทรุดโทรมแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเจ็บป่วยขึ้นมาต่อให้ขายไร่ขายนามารักษาตัวเองก็ยอมจริงไหมคะ นั่นแหละมันพิสูจน์ว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับตัวดิฉันสิ่งนี้สำคัญที่สุดเนี่ยดิฉันเคยป่วยอย่างหนักด้วยการทำงานที่ไม่เคยได้พักผ่อนเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบขั้นรุนแรงแทบจะไม่รอดเกล็ดเม็ดเลือดขาวจับกินเม็ดเลือดแดงเลือดไม่พอไปเลี้ยงร่างกายน็อกไปหลายรอบตาลอกไป3รอบเพราะว่าจ้องโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันทำให้เรารู้สึกว่าสังขารมันไม่เที่ยงแล้วถ้าเกิดว่ามันเสื่อมเมื่อไหร่มันเอาคืนมาไม่ได้แต่ที่นี่จะให้คุณ3อย่างทั้งเงินเวลาสุขภาพที่ดียอดเยี่ยมไหมคะยอดเยี่ยมนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคน ไขว่คว้าหาตลอดชีวิต ดิฉันชอบพูดกับใครหลายๆคนเขาบอกว่าคนเราต้องการปัจจัย4อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคดิฉันบอกว่าปัจจัย4เลยเหรอทำไมเอาเยอะจังดิฉันขอปัจจัย3เอาแค่เงินเวลากับสุขภาพเยี่ยมยอดไหมคะ อ๋อจริงๆ ได้แค่3อย่างเนี่ยสุดยอดแล้วชีวิตเพราะอะไรมันคือชีวิตที่อิสรภาพหรือว่าออกแบบได้อยากจะไปไหนก็ไปอยากจะทำอะไรก็ทำบ้านดิฉันเขาเรียกว่าฟรีดอมอุบลราชธานีโอเคไหมคะ นี่แหละ วิถีชีวิตแบบนี้ใครๆก็ต้องการแต่คนส่วนใหญ่เขาคิดว่าต้องอาศัยความโชคดีต้องอาศัยว่าเกิดมาแล้วอยู่บนกองเงินกองทองถึงจะมีสิ่งเหล่านี้ได้แต่สำหรับที่นี่สร้างได้ด้วยมือของเราเองแล้วงานอะไรล่ะที่มันจะสามารถให้วิถีชีวิตแบบนี้ได้ได้ทั้งเงินทั้งเวลาทั้งสุขภาพที่ดีกลายเป็นชีวิตที่ออกแบบได้งานอะไรที่ไม่ต้องลงทุนทั้งชีวิต แล้วมาทำสิ่งเหล่านี้ได้วันนี้คือคำตอบนั่นก็คืองานเครือข่าย งานเครือข่ายที่ใช้ระบบในการสร้างงาน ถ้าเราศึกษาอย่างเข้าใจเราจะรู้ว่างานนี้คืองานที่ดีที่สุดในโลก อาชีพที่ดีที่สุดในโลกก็คืออาชีพนักสร้างเครือข่ายเหมือนคำพูดที่เขาบอกว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมองหาวิธีการสร้างเครือข่ายในขณะที่คนทั่วไปมองหาแค่งานทำมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะอะไรงานเครือข่ายทำให้คนรวยได้โดยที่ไม่ต้องทุ่มทุนมหาศาล ไม่ต้องการลงทุน ไม่ต้องลงทุนความรู้เรี่ยวแรงเวลาหรือประสบการณ์อะไรมากมายจะมีโค้ชที่เขาสำเร็จมาพาเราทำมีระบบที่ success ที่ยอดเยี่ยมให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับงานเครือข่ายทำไมต้องมาทำก็ยุคนี้มันเป็นยุคของมันยุคเครือข่ายถ้าใครไม่ทำก็ถือว่าตกยุค ตกยุคแล้วมันเป็นยังไงตกยุคคุณก็จะมีวิถีชีวิตที่ลำบากมากๆในสังคมทุกวันนี้เพราะอะไรค่าครองชีพแพงขึ้นเรื่อยๆผู้คนส่วนใหญ่ที่อาศัยแค่เงินเดือนตัวเองเพียงคนเดียวจะลำบากมากๆหลายคนเลี้ยงคนเดียวตัวเองไม่พอนี่พ่วงลูกพ่วงเมียมาอีกลูกหนึ่งลูกสองไม่พอลูกห้าก็มีอย่างเงี้ยลำบากไหมคะ จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจหรือว่าสังคมทุกวันนี้มันบังคับให้เราต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางใครมีช่องทางเดียวอันตรายมากคุณจะถูกเบียดให้เป็นคนจนโดยอัตโนมัตินอนอยู่บ้านเฉยๆก็จนละงานนี้ไม่ต้องทำอะไรหรอกเพราะฉะนั้นปรบมือได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอาชีพที่สองที่คนส่วนใหญ่เขาเลือกจะทำอะไรล่ะมันถึงจะคุ้ม ถ้าจะไปเปิดท้ายขายของตลาดนัดก็ต้องใช้ทุนมากมายเรี่ยวแรงเวลาตัวเองไปนั่งเฝ้าอีกเสียเวลาอีกไปขับวินมอไซค์อย่างเงี้ยเอาเวลาตัวเองไปขับวินทุกวี่ทุกวันไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคะดีแต่มันไม่คุ้มทุกอาชีพขอให้สุจริตดีหมดนั่นแหละแต่เครือข่ายเป็นอาชีพเดียวที่เราไม่ต้องทุ่มเวลาทั้งชีวิตมาทำตรงนี้แบ่งเวลามาทำแล้วทำช่วยกันได้หลายคนมันเลยกลายเป็นเขาเรียกว่าทางเลือกหรือทางรอดของใครหลายๆคนทุกคนส่วนใหญ่ที่มองหาวิถีชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็เลยจับงานเครือข่ายเป็นอาชีพที่สองแต่ทำไปสักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นอาชีพรองแต่รายได้หลัก แต่แรกๆอาชีพหลักของเราคือทำงานประจำเนี่ยมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอมาทำตรงนี้ปุ๊บสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นปรบมือให้งานเครือข่ายดังๆเลยค่ะ นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาเจองานเครือข่ายอย่างนี้ปุ๊บสำคัญว่ามันต้องมีสินค้าที่ยอดเยี่ยมจริงๆมันถึงสามารถที่จะทำให้เครือข่ายเติบโตได้อย่างมั่นคงยั่งยืนแล้วก็ถาวรวันนี้คุณได้เห็นสินค้าที่มีคุณภาพระดับโลกถ้าเอาไปขายก็ได้อยู่ค่ะประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทวันนี้ดิฉันจะไม่ค่อยเขียนอะไรมากมายเพราะเขียนไปแล้วก็อ่านไม่ออกนะคะประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนแค่รายได้เสริมเหมาะกับใครบางคนแต่วันนี้เราจะเอาสินค้าคุณภาพเหล่านี้มาทำกระบวนการที่มันสุดยอดมากๆนั่นก็คือการสร้างอุตสาหกรรมเครือข่ายขนาดใหญ่ ซึ่งการันตีรายได้เดือนละ100,000 บาทอัพขึ้นไปภายในโครงการ2 ปีคุ้มไหมคะ คุ้มนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆเดือนละแสนอัพขนาดนั้นเลยแหละงานเครือข่ายให้ได้แล้วการที่เราจะได้ผลลัพธ์เดือนละเป็นแสนขนาดนั้น มันสำคัญมากๆเลยว่าเงินแสนบาทต่อเดือนหลั่งไหลเข้ามามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมคะดีขึ้นดิฉันก็เคยคิดว่าอู้ถ้ามันมาเดือนละแสนเดือนแสนทุกเดือนมันดีขึ้นมากๆอยากได้อะไรมันก็ได้อย่างเช่น แสนบาทปลดหนี้ดีไหมคะ หลายๆคนเป็นหนี้แล้วเครียดใช่ไหมคะเมื่อก่อนเราเคยทำบุญอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรต่อไปนี้เปลี่ยนค่ะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าหนี้จะได้ไม่ต้องตามกันไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ามีเงินปุ๊บเดือนละแสนปลดหนี้ก่อนเลยอันดับที่สองส่วนใหญ่ชอบบ้านชอบไหมคะบ้านเป็นที่อยู่อาศัยดีกว่าจะเช่าเขาแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆเล่ร่อนไปเรื่อยๆดิฉันเคยเป็น8หลัง9หลังถึงมาเป็นบ้านตัวเองแต่ถ้าโอกาสนี้เดือนละแสนบาทแล้วมันทำให้เรามีบ้านหลังที่เราต้องการจะอยู่ไม่ใช่บ้านที่จำเป็นต้องอยู่ เอาบ้านใหญ่ๆเลยไม่ใช่บ้านเล็กบ้านน้อยเอาบ้านใหญ่ๆแบบได้หลายหลังเลยเยี่ยมไหมคะ ผัวกับเมียจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องสีกระเบื้องบ้านหรือทาสีบ้านเอามันหลายๆหลังแล้วก็ทาทุกสีไปเลยดีไหมคะดีโอกาสนี้ให้ได้ สุดยอดค่ะแล้วก็รถ เนี่ยใครหลายคนต้องการรถดีๆในการขับดิฉันก็ชอบแต่ที่นี่มันจะทำให้คุณได้รถที่คุณอยากจะขับได้รถในฝันแล้วสำคัญยังไงล่ะ เอามัน7คัน7วัน7สีไปเลยดีไหมคะไม่ต้องมาแปะสติกเกอร์ท้ายรถว่ารถคันนี้สีดำทั้งๆที่มันเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดที่นี่มันให้คุณได้เนี่ยค่ะขนาดนี้แหละเนี่ย อ้าวการศึกษาบุตรการศึกษาบุตรคุณมีลูกไหมหลายๆคนยังไม่มีลูกแต่คนที่มีลูกแล้วเตรียมตัวเลยการศึกษาบุตรนี้ก็สุดยอดมากๆเราเป็นลูกคนจนแต่เราจะให้ลูกเราเป็นลูกเศรษฐีด้วยโอกาสเนี้ยดิฉันจะส่งเขาไปเรียนเมืองนอกแต่ถ้าไม่ทำโอกาสตรงนี้ไม่ทำธุรกิจนี้ได้เรียนนอกเมืองแน่ลูกแม่ใช่ไหมคะมันจะเป็นแบบนั้นทุกอย่างเลยแหละ แล้วการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยคุณต้องการไหมท่องเที่ยวดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาการท่องเที่ยวมากถ้ามันได้ท่องเที่ยวทั่วโลกมันสุดยอดที่สุดแต่ถ้าไม่ได้ไปขนาดนั้นเอาแค่ท่องเที่ยวในวันที่คนอื่นเขาไปทำงานก็สุดยอดแล้วใช่ไหมคะทำบุญอย่างเงี้ยคุณต้องการไหมดิฉันก็ต้องการแต่ถ้าไม่ทำธุรกิจนี้นะ20 บาทอธิษฐาน2 ชั่วโมงแล้วก็มากังวลว่ามันจะถึงพระเจ้าไหมเพราะว่าแค่20 บาทอะไรอย่างเงี้ยคือมันเครียดเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันคือความฝันมันคือความฝันมันไม่ผิดที่เราจะฝันแต่สิ่งที่กำหนดความฝันเรามันคือรายได้ รายได้มันมีอิทธิพลต่อความฝันเนี่ยแหละวันนี้เรามาดูกันถ้าคิดที่จะสร้างความฝันด้วยการเก็บเงินไม่ต้องคุยกันค่ะวันนี้เพราะอะไรมันไม่ใช่ความจริงโลกใบนี้ไม่มีใครเก็บเงินสร้างฝันได้แต่สิ่งที่จะมาคุยกันเราจะคุยเรื่องอะไรเรื่องที่เราจะสามารถที่จะทำความฝันให้เป็นจริงโดยการเพิ่มรายได้คนเราทุกคนมีสิทธิ์ฝันแต่ถ้าฝันแล้วไม่สามารถทำฝันให้เป็นจริงแนะนำอย่าฝันเลยมันเจ็บปวดโอเคไหมคะจริงๆนะดิฉันก็เคยฝันดิฉันฝันแค่อยากได้ดีแม็กซ์4ประตูที่เข้าสู่ธุรกิจเนี้ยและมีรุ่นพี่บางคนเขาหวังดีมาเตือนสติเราว่าฝันเกินตัวไปหรือเปล่าน้องดิฉันไม่เชื่อฟังคำเตือนของเขาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำธุรกิจนี้ทุกวันนี้ รถเก๋งราคา 700,000 บาท1คันปาเจโร่อีก1คันแล้วก็ BMW X1 อีก1คัน3คันป้ายแดงค่ะ สุดยอดมากๆรวมกันมูลค่ามันมากกว่า D-Max 4ประตูตั้งหลายเท่าสุดยอดจริงๆค่ะนี่คือเขาเรียกว่า รางวัลของการที่เรากล้าที่จะฝันแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นวันนี้มันอยู่ที่เรามันเป็นสิทธิ์ของเราต่อให้คุณเลือกที่จะลดฝันคุณก็ไม่ผิด ต่อให้คุณเลือกที่จะเพิ่มรายได้เพื่อทำให้ความฝันเป็นจริงก็ไม่ผิดเพราะมันคือชีวิตคุณแต่ถ้าคุณเลือกลดฝันออกจากห้องได้ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าเพราะคุณอยู่ผิดห้องไปนอนอยู่บ้านก็ลดฝันได้ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาไกลขนาดนี้แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเพิ่มรายได้เพื่อทำให้ฝันเป็นจริงคุณอยู่ถูกห้องได้ปรบมือให้กับทุกๆท่านที่เลือกที่จะเพิ่มรายได้ นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมแล้วทีนี้มาดูว่าอะไรที่มันจะทำให้เรามี คุณสมบัติคู่ควรที่จะรับเดือนละเป็นแสนคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอย่างแรกเลยที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือมุมมองแนวคิด ทำไมต้องเปลี่ยนแปลงก็เพราะว่าความคิดเป็นจุดเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างของผลลัพธ์ถ้าเราอยากรวยเราก็ต้องคิดเหมือนคนรวยอยากสำเร็จก็ต้องคิดเหมือนคนสำเร็จถ้าไม่อยากล้มเหลวก็ต้องคิดสวนทางกับคนล้มเหลวโอเคไหมคะ นี่มันคือมุมมองแนวคิดสำคัญมากๆดิฉันชอบงานนี้มากๆเพราะเขาได้ฝังชิปมุมมองแนวคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ดิฉันเคยไปชวนใครหลายคนมาทำงานนี้เนี่ยเวลาชวนมาทำเขาก็ชอบบอกว่าไม่อยากทำไม่อยากทำอย่างงุ้นอย่างนี้มีรุ่นพี่คนนึงมายืมเงินเราประจำเลยเขาบอกเขาเดือดร้อนดิฉันบอกเงินนะมีแต่เอาไปซื้อ BM เอาไปฝากประจำไม่มีเงินเหลือให้ยืมหรอกแต่มีวิธีการหาเงินให้เอาไหม เขาบอกว่าทำไมชีวิตน้องมันช่างสวนทางกับพี่ซะเหลือเกินอยากจะบอกว่ามันสวนทางมาตั้งแต่แนวคิดแล้วอย่ามาถามวิถีชีวิตที่สวนทางเลยโอเคไหมคะ จริงๆนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยแนวคิดสำคัญจริงๆหลังจากนั้นคือการกระทำการกระทำคิดได้แล้วต้องทำด้วยอยากรวยก็ต้องทำเหมือนคนรวยสมการง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ถ้าคิดจะทำ นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมเวลาดิฉันไปชวนเขาเขาก็บอกไม่อยากทำไม่ชอบไม่เป็นไม่ถนัด ดิฉันบอกว่างานนี้ไม่มีใครชอบไม่มีใครเป็นไม่มีใครถนัด แต่เขาเรียนรู้ที่จะลงมือทำจนมันเป็นจนมันถนัดแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ชอบและที่สำคัญที่สุดคือคนสำเร็จกับคนล้มเหลวไม่แตกต่างกันด้านความรู้สึกแต่แตกต่างกันที่ คนสำเร็จอดทนทำในสิ่งที่คนล้มเหลวไม่อยากทำก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นทำให้สำเร็จ แล้วต่อไปก็คือยืนการ ทุกสิ่งทุกอย่างมีระยะเวลาของมัน เราจะได้รับผลลัพธ์ที่เราต้องการก็เมื่อเราได้ทำมากพอก็แค่นั้นเอง หลายๆคนชอบมาถามว่าคำถามยอดฮิตนะเมื่อไหร่จะสำเร็จคำตอบก็คือเมื่อเราคู่ควรกับความสำเร็จนั่นแหละเสียงในฟิล์มก็คือเฮ็ดสมพอได้มันกะจังได้โอเคไหมคะ จริงๆโครงการนี้เขาให้ 1-2 ปีคุณก็ต้องทำให้ครบ 1-2 ปีเรียนรู้ให้มากพอลงมือทำให้มากพอเข้าใจให้มากพออดทนให้มากพอมันก็ได้แล้วความสำเร็จแค่3อย่างนี่แหละที่เราต้องอดทนแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเราต้องลงมือทำจากนั้นคุณสบายใจได้เลยเพราะว่าธุรกิจนี้เขาไม่ได้ปล่อยให้คุณทำงานอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเขาจะมีคนที่คอยช่วยเหลือประคับประคองพาคุณไปสู่ความสำเร็จเป็นหุ้นส่วนที่ยอดเยี่ยมมากๆไม่มีใครเก่งไม่มีใครถนัดแต่มีพี่เลี้ยงหรือว่าหุ้นส่วนหรือว่า เขาเรียกว่าองค์กรที่สนับสนุนให้คุณสำเร็จได้อย่างแรกเลยก็คือบริษัท ไบเน็ตยูเนียนโก BUG สุดยอดมากๆด้วยมุมมองแนวคิดวิสัยทัศน์ ของท่าน CEO พี่มีแต่ให้มิสเตอร์กิฟเวอร์แมนท่านภัทรชาติวันสาปรบมือให้ท่านดังๆเลยค่ะ เยี่ยมยอดท่านแนะนำสินค้าดีๆที่มีคุณภาพเข้ามาทำการตลาดสินค้าเราระดับโลกแล้วก็มีแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมจ่ายมากๆจ่ายเยอะจ่ายทำให้เราสามารถรวยได้ใน2ปีนี่คือสิ่งหนึ่งที่สุดยอดมากๆแล้วก็มีเขาเรียกว่าดูแลเรื่องของกฎหมายสายงานจัดเรียงให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องธุรการโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำสร้างผู้นำอย่างเดียวดิฉันชอบธุรกิจนี้มากๆปรบมือดังๆเลยค่ะ แล้วก็จ่ายเงินเราทุกอังคารศุกร์อังคารศุกร์อาทิตย์หนึ่งก็2รอบไปแล้วเดือนหนึ่งก็8รอบบางเดือนลงท้าย31 9รอบใครมีงานประจำนับไปอีก1รอบ2รอบแล้วแต่ถ้าใครดวงดีอีกวันที่1วันที่16อันนั้นไปวัดกันเอานะคะสุดยอดมากๆกับรายได้ตรงนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เยี่ยมยอด แล้วทีนี้บริษัทนี้เขาบอกว่าก็มันมีแผนการตลาดตามนี้ถูกต้องตามกฎหมายคุณทำได้เขาก็ยินดีจ่ายแต่ปัญหาคือใครจะทำได้ถ้าเราไม่เก่งไม่เป็นไม่ถนัดไม่มีประสบการณ์แต่คำตอบที่ทำให้ป.4 หรือด็อกเตอร์ก็สามารถทำงานนี้ได้นั่นก็คือตรงนี้ที่เขาเรียกว่าระบบสนับสนุนหรือโรงเรียนสอนธุรกิจของเราคือ BRP หรือว่า Big Rich Program ภายใต้การนำทัพของ MD จรวดรวดเร็วดังสายฟ้าคุณอำนาจวันสาปรบมือดังๆเลยค่ะ เยี่ยมยอดมากๆนี่คือโรงเรียนสอนธุรกิจโรงเรียนเตรียมเศรษฐีหลักสูตรอบรมคนรวยเขาจะมีเทคนิคมีวิธีการมีกระบวนการมีขั้นตอนความสำเร็จมันคือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องบุญเรื่องกรรมอย่างเดียวแล้วงานเนี่ยที่นี่คือเหตุและผลของความสำเร็จคุณต้องลงมือทำกับตรงนี้1ไม่เกิน2ปีการันตีเดือน